คำว่าฮักเกิดจากหัวใจ เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่สำคัญ คนทำงาน ชื่อนวรัตน์นั้น ไง เพื่อพี่น้องน้องแคมทุกคน อุทิศตนดูแลชิดใกล้ คอยห่วงใย มีอะไรไม่ทอดทิ้ง กัน
ยังรักยังชอบผลงานนวรัตน์อยู่หรือเปล่าถ้าชอบเหมือนเก่าต้องเลือกนวรัตน์ไว้ใช้ครับโปรดเลือกโปรดเลือกโปรดเลือกนวรัตน์อยู่บำรุง
เป็นสก ของประชาช น ไม่ลืมคนเคยเปลี่ยนไป จะเหนื่อยจะยากเพียงไรขอใจบุกไป
เบอร์ 4เบอร์4เบอร์4เบอร์4กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวหนองแขมที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.โปรดเลือกนวรัตน์อยู่บำรุงนักพัฒนาท้องถิ่นอดีตสก. 6 สมัยโปรดกาเบอร์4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 
คนทำงานที่ไม่อายใคร พูดจริงแล้วต้องทำได้ งานไหนๆใกล้ไกลเป็นต้องได้พบ กันเองไม่มีถือตัวบุกถึงครัวไม่มีเลี่ยงลม งานบุญงานแต่ง
พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนเลือกเพื่อไทยเลือกอนาคตที่มั่งคั่งให้คนหนองแขมทำงานจริงไม่ทิ้งประชาชนต้องนวรัตน์อยู่บำรุงเบอร์
ขอขอบคุณชาวหนองแขมทุกคน
4 เบอร์4กาเบอร์ 4 เบอร์ 4เบอร์ 4
ประชาชนให้ความสงสา ร รักน้อยๆแต่
พร้อมทำงานรับใช้ชาวหนองแขมต่อไปด้วยผลงานและความจริงใจมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกสมาชิกสภากรุงเทพมหานคีรหรือสก.โปรดเลือกนวรัตน์อยู่บำรุงเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.เขตหนองแขมโปรดกาเบอร์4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 เบอร์ 4
นวรัตน์คนด ไม่ ขอขอบคุณชาวหนองแขมทุกคน ประชาชนให้ความสงสารรักน้อยๆแต่ให้นานๆก็แสนชื่นใจ ชีวิตที่เหลือทำเพื่อท้องถิ่นเพื่อแผ่นดินจะขอทำให้จะจดจำไว้ นวรัตน์คนนี้ไม่ลื
ขอโอกาสสารงานต่อก่องานเดิมริเริ่มงานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวหนองแขมโปรดเลือกนวรัตน์อยู่บำรุงนักพัฒนาท้องถิ่นอดีตสก.6
ม
สมัยโปรดกาเบอร์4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 พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนเลือกเพื่อไทยเลือกอนาคตที่มั่งคั่งให้คนหนองแขมเลือกนวรัตน์อยู่บำรุงโปรดกาเบอร์4เบอร์4เบอร์4ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาเขตหนองแขมให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างเขตหนองแขมให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอน โปรดเลือกนวรัตน์อยู่บำรุงนักพัฒนาท้องถิ่นอดีตสก.6 สมัยโปรดกาเบอร์4เบอร์4เบอร์4พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนวรัตน์อยู่บำรุงเป็นสก.อีกสมัยโปรดเลือกโปรดกาเบอร์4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 เบอร์ 4
คนทำงานที่ไม่อายใคร พูดจริงแล้วต้องทำได้ งานในไหน ใกล้ไกลเป็นต้องได้พบ กันเองไม่มีถือตัวบุกถึงครัวไม่มีเลี่ยงลม งานบุญงานแต่ง
นวรัตน์อยู่บำรุงเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.โปรดเลือกนวรัตน์อยู่บำรุงนักพัฒนาท้องถิ่นอดีตสก.6 สมัยโปรดกาเบอร์4เบอร์4เบอร์4พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนเลือกเพื่อไทยเลือกอนาคตที่มั่งคั่งให้คนหนองแขม 22 พฤษภาคมเข้าคูหากาเบอร์4 เบอร์สี่เบอร์สี่แล้วท่านจะไม่ผิดหวังหวังหวัง
ขอขอบคุณชาวหนองแขมทุกคน ประชาชนให้ความสงสารรักน้อยๆแต่ให้นานๆก็แสนชื่นใจ ชีวิตที่เหลือทำเพื่อท้องถิ่นเพื่อแผ่นดินจะขอทำให้จะจดจำไว้ นวรัตน์คนนี้ไม่ลืม